อ่ะ สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ นี่ครับขึ้นได้เป็นที่เรียบร้อยขึ้นมาที่ทางใหญ่แล้ว ขึ้นไปชมหน่อย โอ้โห หลังจากอยู่ในขุมนรกมานาน
โอ้ปีนั้นสิพออยู่เนาะ
เออโน่นเขาฟังไปเลย เมื่อใส่มาปฏิพันธ์ล่ำอีก
นอนนี่แหละสองคืนเลย
หมดแล้วเขาคนเล็กก็สามสิบคนแล้ว
ลังนึงเอาอยู่แล้ว
ไอ้ เบิดอีกจักสิบกว่าปีนี้ก็น่าเกลียดที่เนาะ
เมื่อมื้อนี้มื้อฉลองชัยชนะเนาะ
เหล้าขาวไปกี่ขวดนะครับ
ศึกบาราจัน
สามสิบสามสิบทำไมตายายกินเยอะแท้
อย่าเพิ่งเว่าเด้ยังไม่ได้ออกหนี้จากดินมันเดี๋ยวเพิ่งเว่าตายายกินจุแม่น แล้วสิว่าโอ้ยหัวเทียนบ่สิว่าอีก รถจม
เอ้ยยี่ไม่เคยจะเทละ
ไปตรงที่แข็งๆแล้วค่อยฟรีรอ เอามันเป็นมันเป็นธรรมเนียมของคนเฒ่าคนแก่เนาะเขาประสบความสำเร็จเลยก็ได้แล้วก็
เรียบร้อย
ลดราคาเป็นตลาด
โอ้ยบานน้อย ได้แล้วได้แล้ว
ยายมาแล้ว ได้อะไรยาย
มาแล้วครับเร็วเส้น มีไข่ต้มไข่เหรอ ไข่แล้วก็นี่ขาดไม่ได้ครับน้ำใสๆครับ
เออไม่ใช่ขาดไม่ได้
เออเอาพี่เอาพี่มันมาแล้วนี่
เออ มาจุบมาโฮมวันนี้ฉลองชัยชนะเนาะ
ไปเอฟซีเรียบแล้วครับเฮียน
อืม
เอฟซีครับจากไหนดูพี่มันจะแก่แล้วมันอยู่นี่เนาะแผนกดูแลเนาะ
อันนี้ข้าลากครับข้าลาก ข้าลากครับเราขาว
ขาหลัก
เออเอาอันนี้ปุ๋ยก็ต้องปุ๋ยมาแล้ว ปุ๋ยก็ต้องปุ๋ย แล้วเพิ่นกลับเพื่อนเนาะงานมาขอเขา
โอ้ยเกี่ยวเขาแล้วกัน เอาถุงปุ๋ยมาเลย
หากินของไม่ก่อนวันนี้
เอฟเอฟ
เดือนเดียวเอง
ฉลองฉลอง
นี่ก็ ยุบนิดหน่อย ไม่เป็นไรครับ ร้อน นี่ครับอยู่ในขี้โคลน
มาได้ครับ
อยู่ในขี้โคลนมาหลายวัน
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
เขาหลังอัดฉีดเลยเนาะ
แม่นแล้ว
อุ้ยอะไรวะ เอากันมอดเลย
พอล้างอัดฉีดนี่เอี่ยม ล้างเองเลย ถือว่าไม่มีอะไรเสียหายครับ ขึ้นมาโดยปลอดภัย เครื่องก็ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรเสียหายสักอย่าง นอกจากเสียเวลา
โอ้ที่ไม่มีโคนนะครับ โล่งเลย
ที่ผมมาไม่เห็นด้วยเลย
นากีต้องเซนเซนกันบ่ด้วย เซนนี่ถูกไหมนี่ไง มันเซนนี่
นี่ยายมาแล้ว
ร้อง บางใหญ่แบบ โห เนี่ยเส้นยีสรับก็ถึงมือกูนี่โอ้โห ใหญ่แก่แก่
ขึ้นได้สักที
กินหนักกินเบาเรียกเราครับ
ครับผมครับโคจุก
ยอดไปเลย กว่าจะขึ้น
เดินไปเดินมามันก็หล่นหมดแล้วล่ะ
จากห้าร้อยแล้ว เราแน่ นี่ครับรับตังค์แล้วครับ
อยู่ดีมีแห่งได้เด้อครับครับขอบคุณมากขอบคุณหลายๆครับ
ทีมงานด้วย
ที่ไว้วางใจผมมีหยังที่ปัญหาเรื่องรถติดลม
มีเบอร์แล้วบ่ติดอีกแล้วแหละ
ไม่มีปัญหาเรื่องรถติดลม
บ่หาแล้วเด้อ
ไม่ต้อง ว่างหันไปทางคุณกับเวหาเนาะ
เออไปเล่น
ไปทางรัตนะออกไปทางศรีสะเกษหาโลหกโลโอ้ไรเงี้ยคุยอยู่ใส่เนาะเวหาเวเล่นกินเขากินเราก็ไปมากก็ได้
หาง่ายครับ ติดลงน้ำแข็งกิมสุดไหนเลย
เราไปยุถ้าไปให้มาดึงรถไม่ไปแล้ว
ไม่เอาอีกแล้ว
ซอยๆกันไอ้ว่าจะไม่มาแล้วมันได้คุยกันไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
คุยไว้ก่อน
เออโบมากอ่ะก็คือผมเห็นว่าจะได้ขึ้นมาได้แท้ อ่า บางทีเรามองเห็นมันง่าย แต่มันไม่ง่ายครับมันมีอุปสรรคหลายอย่างเรื่องดินดูดมันดูดมันจะไปเฮ็ดในอ่าตัวเดินมันเบรก
เอาเอาถ่ายถ่ายรูปนี้แกครับโรบินนี่
เอาเอาเอา
ขนาดไหม
เอออย่าปิดหน้าตัวแก เอา
เอาเอาถือขึ้นนะถือขึ้นนะ
ทำเสร็จแล้ว
ต้องเบื่อแบดอกเออจำอย่างนี้
อย่าแบได้
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเมื่อวาน
ครับผม
ครับเด้อทุกคนเด้อ
ครับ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 
ดีแม่ทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เด้อเลยเอาแล้ว
สวัสดีครับ
ทางปลอดภัย
ได้งานเรื่อยๆเด้อตาไปกินกินเหล้ากินเหล้าไปอยู่ เลิกเอาแล้ว
ไอ้เมื่อยๆไม่เอา
รถบินนะครับก็จะออกฝั่งนู้นเลย
กันกับตามไปทางรัตนะนะออกไปเอาโลเวหาเหรียญน้ำอูสมรสนั่นแหละ
ไปเล่นเอาไปอยู่ขันเป็น
ต้มไก่ค่อยมากลาบเป็ดลาบยังต้มปลากินค่อยมากก็ได้ครับผม
งานรถบินนะครับเดินทางกลับ
โอเคโอเค
กลับกันหมดแล้ว
พร้อมมาแม่เอฟซีไหมวันนี้
เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ